ค่ะ ตอนนี้ถือว่าสถานการณ์ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ดีหรือเปล่าคะในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ที่มีระดับน้ำลดลงอะค่ะ
ครับก็มีระดับน้ำลดลงประมาณชั่วโมงละห้าเซนติเมตรนะครับซึ่งระดับน้ำที่เราดูก็คือทั้งที่สะเดาก็ลดลงนะครับ
ค่ะ
ที่คลองหอยโข่งก็ลดลงนะครับและที่หาดใหญ่เองนะครับก็ลดลงซึ่งคาดว่าในส่วนของสะเดาเนี่ยน้ำจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติน่าจะเป็นเย็นเนี้ยกลางคืนนะครับผม
ค่ะ
แล้วในส่วนของคลองหอยโข่งเนี่ยครับน่าจะเป็นช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดเช้านะครับผมในส่วนของตัวหาดใหญ่เนี่ยครับน้ำจะกลับเข้าสู่ตลิ่งเนี่ยประมาณช่วงรอยต่อระหว่างวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดครับผม
อืมค่ะ
ตรงนี้ก็มีแนวโน้มลดลงแต่เมื่อเช้าเนี่ยมีน้ำจากคลองหวะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากว่าน้ำจากแก้มลิงคลองเรียนนะครับซึ่งมีข่าวว่าแตกแต่จริงไม่ได้แตกนะครับน้ำล้นและเป็น
ค่ะ อืม
แก้มลิงความจุขนาดเล็กประมาณ ห้าแสน สามเท่านั้นเองครับก็มีผลทำให้น้ำขึ้นชั่วคราวนะครับแล้วก็แต่ไม่ได้น้ำภาพรวมเนี่ยก็ยังลดลงครับก็ที่เรียนครับว่าในช่วงรอยต่อของวันที่ยี่สิบเจ็ดกลางคืนเนี่ยนะครับที่แปดเนี่ยน้ำก็จะกลับเข้าสู่ตลิ่งทั้งคลองอุตภเปาและคลองรอหนึ่งครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้ว แล้วทีนี้ฝนที่มันมาเติมอยู่ในพื้นที่ณขณะนี้มีความน่ากังวลมากน้อยแค่ไหนคะ
ข้อมูลจากกรมอุตุก็จะเติมไม่มากนะครับก็จะค่อยๆทยอยลดลงนะครับเนื่องจากความกดอากาศสูงก็อ่อนกำลังลงด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของหย่อมความกดอากาศที่บอร์เนียวนะครับที่เหนือเกาะสุมาตราเนี่ยก็ขยับตัวด้วยนะครับก็จะทำให้ปริมาณฝนลดลงแล้วก็วันนี้เองเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เรื่องของน้ำทะเลหนุนเนี่ยก็จะค่อยๆทยอยลดลงซึ่งวันนี้อาจจะเป็นช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูงสุดครับผม
ค่ะ ตอนค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ใน ในเรื่องของการจัดการในพื้นที่โดยเฉพาะการเฝ้าระวังระดับน้ำเนี่ยมีอะไรที่มันต้องน่ากังวล มีจุดไหนที่ยังเป็นปัญหาอยู่หรือไม่ โดยเฉพาะข้อมูลจากทางจิสด้าที่บอกบางจุดอาจจะมีน้ำสูงถึง สี่ เมตรอยู่นะคะ
คือข้อมูลชี้ด้านนี้อาจจะเป็นจุดที่เหมือนอาจจะจับตรงจุดทั่วที่ต่ำที่สุดนะครับผม
อืม
ที่ในตัวเนี่ยแต่พอเราแปลงภาพออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่าสี่เมตรแต่จริงๆอาจจะเป็นสองเมตรสามเมตรหรือสี่เมตรเนี่ยแต่อยู่ในสวนปาล์มอยู่ในอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมหรือใน
อ๋อ ค่ะ
พื้นที่ที่เป็นจุดต่ำจริงๆเนี่ยอาจจะมีบ้างครับตรงจุดนี้ครับผมเช่นที่บ้านสองชั้นเนี่ยนะครับผมมาท่วมชั้นที่สองเนี่ย
ค่ะ อืม
ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่มีระดับสภาพพื้นดินเนี่ยค่อนข้างต่ำครับเป็นไปได้ครับผมแต่ในส่วนนี้เองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มี ข้อสั่งการนะครับว่าให้ทุกหน่วยเข้าไปช่วยดำเนินการแล้วก็ได้ตั้งศูนย์ประมาณศูนย์ส่วนหน้านะครับโดย ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่สงขลาโดยให้ท่าน ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยเข้าไปดูแลรับผิดชอบตรงนั้นครับผม
ค่ะ ท่านรองค่ะ เมื่อสักครู่ที่ท่านรองบอกว่าคลองในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยก็เริ่มลดลงแล้วนะคะน้ำทะเลเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะหนุนสูงแล้ว ดังนั้นเรื่องของการระบายน้ำตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ มันน่าจะมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ก็น่าจะหลังจากวันนี้ไปน่าจะดีขึ้นนะครับผมเนื่องจากพอน้ำทะเลลดลงแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถระบายได้ดีขึ้นที่เรียนนะครับว่าในตัวหาดใหญ่เนี่ยนะครับผมหาดใหญ่ในที่ธานี เอ็กซ์ สี่สี่ เนี่ยก็จะลดลงในวันที่กลางคืนเที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบเจ็ดต่อถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยนะครับผมซึ่งในจุดนี้หลังจากที่น้ำกลับเข้าสู่ตลิ่งแล้วเนี่ยก็จะได้เร่งสูบน้ำและกรณีที่น้ำต่ำกว่าระดับน้ำที่อยู่ข้างนอกที่ท่วมนะครับก็ได้เปิดประตูน้ำให้น้ำเข้าไปสู่ในคลองอุตภเปา
ค่ะ ค่ะ
และคลองรอหนึ่งเพื่อที่จะให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ปกติโดยเร็วที่สุดครับ
ค่ะอย่างพื้นที่จังหวัดอื่นเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าอย่างสตูลเมื่อคืนก็มีรายงานบอกเริ่มมีการยกธงแดงหรือว่านครศรีเองก็มีการยกธงแดงในหลายจุดด้วยเหมือนกันตรงนี้สถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับนครศรีนะครับน้ำก็จะลงมาจากตรงคีรีวงศ์นะครับมาที่ท่าดีนะครับคลองท่าดีนะครับแล้วก็จะมีน้ำที่จะท่วมแถวแถวนาป่าประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนนะครับซึ่งตอนเช้าเนี่ยที่ตรวจสอบเนี่ยน้ำก็จะขึ้นอยู่ในเขตที่เป็นจุดต่ำๆของตัวนครศรีนะครับแต่ตอนเที่ยงเนี่ยสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับเนื่องฝนเนี่ยตกไม่ต่อเนื่องนะครับผมตรงจังหวัดสตูลเองนะครับตรงละงูเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นปัญหานิดหน่อยนะครับแต่ต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็เนื่องจากจังหวัดสตูลเนี่ยมันติดทะเลนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยก็จะไหลลงเร็วใช้เวลานิดนึงครับผมเมื่อกี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดเองก็ได้เรียนท่านรัฐมนตรีพลดอนนะครับว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สถานการณ์เนี่ยยังสามารถที่จะบริหารจัดการได้ครับส่วนของจังหวัดปัตตานีนะครับก็จะมีประเด็นในเรื่องของตัวเมืองปัตตานีนะครับแล้วก็ตรงที่สายบุรีตรงแถวแถวปลายน้ำนะครับซึ่งเป็นจุดลุ่มต่ำนะครับที่แม่น้ำสายบุรีนะครับแล้วก็ตรงจุดนราธิวาสเนี่ยก็จะเป็นตรงแม่น้ำโกลกนะครับที่สุไหงโกลกเนี่ยต้องระวังน้ำที่จะขึ้นสูงสุดซึ่งมีโอกาสที่จะล้นแต่ในสถานการณ์ที่เราดูสถานการณ์แล้วเนี่ยน่าจะไม่ล้นนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ขออนุญาตกลับมาที่นครศรีธรรมราชนิดนึงครับที่ตรวจสอบแล้วนะครับระดับน้ำเนี่ยปริ่มๆพอดีที่ที่ตรงในเมืองนะครับผมก็มามีล้นเฉพาะในจุดต่ำเท่านั้นครับผมแล้วก็ในภาพรวมอื่นๆเนี่ยพัทลุงเนี่ยก็ไม่ได้มีสถานการณ์หนักมากนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ทุ่งนาหรือเป็นสวนปาล์มสวนยางเป็นส่วนใหญ่ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะถ้าเกิดว่าตอนนี้จุดหลักๆก็ก็น่าจะต้องไปดูที่หาดใหญ่กันกันเป็นหลักอะนะคะว่าจะจัดการบริหารจัดการน้ำได้เร็วช้าแค่ไหนอะนะคะ
หาดใหญ่ครับ ครับผม ครับผม
ค่ะแต่แต่ว่าหลายคนก็ยังห่วงกันกันกับเรื่องฝนอยู่อันนี้อยากจะให้ท่าน confirm นิดนึงว่าฝนที่มันลงมาเนี่ยมันจะไม่ไปเพิ่มน้ำที่อยู่ในพื้นที่แล้วโดยรวมถึงแต่ว่าส่วนหนึ่งที่กังวลกันนั่นก็คือมันอาจจะเป็นอุปสรรคในการช่วยเหลือกู้ภัยด้วยหรือเปล่านะคะมันมันจะหยุดหรือว่ามันจะคลายตัวได้เร็วช้าแค่ไหนนะคะ
มันมันจะค่อยๆลดลงครับแต่ต้องเรียนนะว่าปัจจัยองค์ประกอบที่ทำให้ฝนตกหนักเมื่อช่วงคราวที่แล้วที่ว่าเป็นความกดอากาศสูงกำลังแรงลงมาเนี่ยตอนนี้มันอ่อนลงแล้วนะครับผมแล้วก็หย่อมความกดอากาศที่เล่าให้ฟังนะครับมันเคลื่อนตัวก็ทำให้ปัจจัยเนี้ยจะทำให้ฝนเนี่ยมันจะลดน้อยลงนะครับไม่หนักเหมือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะมีผลกระทบบ้างนะครับในการที่จะความสะดวกหรือเรื่องของการกู้ภัยค่อนข้างที่จะทำได้
ค่ะ
ยากนิดนึงนะครับผมแต่ตรงนี้ต้องเรียนนะครับว่าด้วยความที่เราจะต้องช่วยพี่น้องประชาชนออกมาให้เร็วที่สุดเนี่ยทุกฝ่ายโดยเฉพาะกำลังทหารกำลังต่างๆเนี่ยนะครับก็เข้าไปช่วยพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อที่เรียนนะครับว่าเขาติดอยู่ในบ้านเนี่ยบางคนเนี่ยประมาณตั้งแต่เริ่มท่วมตั้งแต่วันที่ยี่สิบไปนะครับผมแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่ได้มีกินข้าวเลยบางบ้านนะครับหรืออาจจะเรื่องของน้ำแล้วสัญญาณแบตโทรศัพท์ก็หมดเนี่ยเราจะต้องเร่งช่วยคนก่อนครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยท่านก็มีความเป็นห่วงเป็นใยวันนี้ท่านก็ลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะดูแลแล้วก็เร่งที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเร็วครับผม